ก้าวผ่านความท้าทาย รัฐบาลใหม่ มีเวลา 4 เดือนพิสูจน์ผลลัพธ์ชะตากรรมเศรษฐกิจปี 2569 ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจสำคัญ ในวันที่ 12 กันยายน 2025 เวลา 6:53 น.ที่ผ่านมานี้WHA Group ได้ออกมาแสดงความมั่นใจในรัฐบาลชุดใหม่ที่มี อนุทิน ชาญวีรกูล เป็นผู้นำโดยกล่าวว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะมีผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจไทยในปี 2569 ซึ่งนับว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ทุกคนต้องจับตามองมาตรการและนโยบายต่างๆ ที่จะมีการประกาศใช้ในอนาคตจะมีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นการลงทุนทั้งจากในประเทศและต่างประเทศ รวมทั้งสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้ธุรกิจมีการเติบโตอย่างยั่งยืน การที่เราจะเห็นผลลัพธ์ที่แท้จริงจากรัฐบาลใหม่ ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การแก้ไขปัญหาที่สั่งสมมาหลายปีแต่ยังรวมถึงการสร้างความมั่นใจและโอกาสให้กับนักลงทุน ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันการทำให้ความท้าทาย กลายเป็นโอกาสสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้มีความก้าวหน้ามากขึ้น นางสาวจรีพร จารุกรประธานบริหารของบริษัทWHA Group ได้กล่าวว่าแม้ว่า ฐานะเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีแรกจะเต็มไปด้วยอุปสรรคแต่บริษัทสามารถพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสได้โดยสร้างมูลค่าให้กับนักลงทุนและธุรกิจในไทยส่งผลให้เห็นถึงความสามารถในการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพและการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้เพื่อพัฒนาโซลูชันที่จะนำพาอุตสาหกรรมในอนาคต ให้อยู่รอด ในขณะที่การนำเสนอของคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ที่มาจากภาคเอกชนก็ถูกมองว่าเป็นสิ่งที่น่าติดตามเนื่องจากได้รับการตอบรับที่ดีจากต่างประเทศ โดยเฉพาะจากรัฐบาล และต่างชาติซึ่งให้ความเชื่อมั่นว่าผู้นำที่เข้ามามีความเป็นมืออาชีพ อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสนใจคือการให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการเคลื่อนย้ายการลงทุน โดยเฉพาะในเรื่องของนโยบายภาษีที่ต้องมีความต่อเนื่อง เพื่อที่จะสร้างผลประโยชน์ให้กับธุรกิจในไทย เมื่อมีนักลงทุนต่างชาติเข้ามา ซึ่งพวกเขาอาจจะต้องนำ supply เข้ามาทำให้ระบบการแข่งขันที่มีอยู่ตอนนี้เป็นไปเช่นไร ในช่วง 4 เดือนแรกนี้แน่นอนว่ายังมีเวลาที่จะตรวจสอบว่าการลงทุนจะสามารถเดินหน้าได้มากน้อยเพียงใด โดยมองว่าการปรับเปลี่ยนการตั้งงบประมาณของบริษัทเทคโนโลยี จะมีผลกระทบที่สำคัญวิธีการที่จะดึงดูด นักลงทุน จึงเป็นสิ่งที่ต้องคิดต่อยอดในอนาคตสำหรับเศรษฐกิจในปีหน้าคงจะต้องติดตามว่ารัฐบาลใหม่ จะมีการจัดการอย่างไรในเรื่องต่างๆอาทิค่าเงินการท่องเที่ยวและการส่งออก สิ่งที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดคือการขนส่งสินค้าแบบ transshipment ซึ่งทางทำให้ประเทศไทยมีโอกาสที่จะดึงดูดนักลงทุนมากขึ้น หากสามารถดึงดูดให้มีการลงทุนจากต่างประเทศมากขึ้น จะช่วยสร้างโอกาส ให้ผู้ประกอบการไทยสามารถแข่งขันได้อย่างเท่าเทียมในตลาดโลก สุดท้ายแล้วการสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานและพลังงานสะอาดจะต้องมากขึ้น โดยจีนเริ่มมีข้อมูลที่น่าสนใจว่ามีการปรับตัวเอง ให้เป็นมิตรกับการลงทุนคล้ายกับที่ไทยทำและการสนับสนุนของ BOI จะช่วยให้มีทุนภายในมากขึ้น เพื่อช่วยพัฒนาประเทศในระยะยาว